ยังไงผมก็ไม่ขาย Dreamer ให้น้าหรอกครับ
ฉันจะช่วยล้ม Dreamer
เพราะในละครรักสลับลาย นอกจากจะได้เห็นการทำงานของเหล่าคนวงการแฟชั่นแล้ว ยังมีเรื่องราวที่ฟาดฟัน ห้ำหั่น จนกลายเป็นสงคราม
ไตรมาสล่าสุด นิราแฟชั่นเฮาส์ก็เอาชนะ Dreamer อีกครั้ง
เรื่องใหญ่ขนาดนี้เบื้องหลังก็ต้องจัดแบบเต็ม max นำทัพโดยตัวจริงเรื่องแฟชั่นอย่างสองคนนี้
ละครเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยที่คนดูแล้วก็เชื่อว่ามันคือเรื่องราวเกี่ยวกับวงการแฟชั่นจริงๆ เขาก็เลยจะต้องการที่จะเอาคนที่อยู่ในวงการแฟชั่นอะมา ก็เลยนี่ค่ะเป็นลูกเกดมาเลยค่ะ มาเป็น conceptual designer ก่อน
มาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ มาเป็นที่ปรึกษาก่อน พอเข้ามาประชุมก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเกดรู้แล้วว่าเกดจะชวนใครเนี่ยมา consult ด้วยเกดก็จะนึกถึงสัญชัยเป็นคนแรกเลย
เริ่มจากศึกษาตัว character ของบทแต่ละตัวว่าเป็นยังไง แล้วก็หาเรื่องโทนสีสไตล์เสื้อผ้าเพราะให้ให้เหมาะสมกับบุคลิกของแต่ละคน
ก็มีการทำงานร่วมกันกับพี่เกดว่าแบบคือถ้าถ้าจากที่หนูเวิร์กช็อปตัวละครหนูรู้สึกว่าตัวละครเขาเป็นตัวละครที่มีความสดใสอะไรเงี้ยหนูก็เลยอยากจะให้เสื้อผ้ามันมีสีสันนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความสนุก มีความท้าทาย มีความสีสันสดใส ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยเป็น city girl
ใช่
สีสันจะน้อยกว่าคนคนน้องที่อ้วนกว่าอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่เป็น earth แบบดำขาวเทาน้ำเงินอะไรครีมอะไรอย่างงี้
เค้กเขาเป็นผู้หญิงคุมโทน เป็นผู้หญิงในสมัยนี้แหละที่แบบเปรี้ยวแซบเดรสเรียบๆแต่ว่า part ทำงานเขาก็จะโก้เพราะว่าเขาขายคอนโดให้กับแบบคนที่มีกำลังทรัพย์
อยากให้เขาดูเป็นแบบว่าเป็นรวยที่ไม่จำเป็นต้องใส่แบรนด์ตะโกนใช่
นะครับก็คือเสื้อเรียบๆโก้ๆสูท tailor ดีๆ
ใช่
เห็นว่าน้องมิวเขาก็เอามาเองด้วย
ก็มีบางชิ้นที่เขาเอามา support ใช่
มีบางส่วนใช่
ซึ่งเขาจะมีเป็นกึ่งกึ่ง brand ambassador เป็น friend of อะไรอย่างเงี้ยเพราะนะเสื้อที่เขาได้มามันก็ฟิตกับละคร
อือหือ
ซีนเปิดเลยเป็นชุดลายเป็นผ้า pattern ครับผมตัวสูทเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างแนวเป็นเป็น oversize หน่อย ซึ่งก็ค่อนข้าง trendy ในในในช่วงแบบปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับของกระผมเอง <laughs> มีเอาไม้ตุนยืมใส่ภายในเรื่อง
พีท
อืม
พีทอะคือสไตล์เพลย์บอยเปรี้ยว
ร็อกขึ้นมานิดนึง
ใช่ แล้วก็สูท cutting ก็จะแบบเข้ารูปร่างแล้วเขาแบบ
จะเซ็กซี่ขึ้นนิดนึงด้วย
แล้วรูปร่างเขาก็ดีเหลือเกินเขาก็อยากโชว์ก็ชอบโชว์ พอติดกระดุมนิดนึงนะ พี่ผมปลดหน่อยได้ไหมโอ้โห อีกนิดนึงก็จะถึงสะดืออยู่แล้ว <laughs> บอกโอเค
จะบอกว่าเรื่องนี้ผมกับพี่เกดอะแหวกอกแข่งกัน
คนในวงการแฟชั่นเนี่ยหลากหลายคนมาจอยภายในเรื่อง มารับเชิญบ้าง มาจริงจังบ้าง แล้วก็ cast แต่ละคนก็สนุกมากๆ
นางแบบก็คือพี่เกดก็จัดเตรียมมาอะไรแบบโมเดลจริงๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบมาเล่นให้กับละครของเราอะไรเงี้ยค่ะ
พี่หมูก็ลงทุนมากกว่าค่าตัวที่ได้สำหรับเรื่องนี้ด้วย
ใช่ โดยเฉพาะค่าเสื้อผ้า
เสื้อผ้า <laughs> แต่เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่เป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยนะ
เราเลือกไว้สอง
เป็นแบรนด์เนมหมดเลย หัวจรดเท้าเลยค่ะของพี่หมู
เป็นแบรนด์เนมเขาบอกว่าต้องลงทุน
เกดเชื่อว่าทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะมีความสุขค่ะ
ก็ดีใจนะที่ลูกเกดหรือช่องวันเนี่ยใส่ใจในเรื่องรายละเอียดของวงการแฟชั่นแล้วเรียกเรียกเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้ได้รู้ถึงว่าเอ้ยของจริงมันเป็นยังไง อยากให้คนเห็นแล้วเอ้ย เนี่ยช่องวันก็ก็ทำงานแล้วใส่ใจเรื่องรายละเอียด
ก็จะได้นำเสนอเรื่องแฟชั่นเนี่ยให้ทุกคนได้ดูในหลากหลายรูปแบบ
ฝาก แฟนๆทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับละครรักสลับลายแล้วก็ช่องวันด้วยค่ะ
ดูทีวีช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูออนไลน์แอป วันดี.